ฐานกับเลขชี้กำลังถูกปะ exponential เนี่ย นะ มันจะมีเลขฐาน นะเช่น สองกำลัง x สองกำลัง สอง x บวกหนึ่ง สี่ ยกกำลัง root x อะไรอย่างนี้ เวลาที่เราทำเนี่ย เราก็ต้องพยายามเปลี่ยนใช่ไหมให้มันเป็นฐานเดียวกันก่อนเป็นฐานสองก่อน ถูกไหมถูก เนาะหลักการใช่ไหม แล้วเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยใส่กล่องเข้าไปเลยสองกำลัง x เป็นกล่อง อะไรอย่างเงี้ยอ่ะใส่กล่องเข้าไป อันนี้ไม่รู้จะใส่ไงนะใส่กล่องเข้าไปได้ แต่หลักๆก็คือ ต้องพยายามเปลี่ยนฐานก่อน ถูกไหมให้เป็นตัวเดียวกัน ถึงจะทำอะไรกับมันได้ถูกไหมเพราะว่าเราจะใช้เลขชี้กำลัง มี ฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังเท่ากัน นะครับ ซึ่งไอ้สิ่งนี้ มันจะไปเชื่อมต่อกับ exponential ครับเอ่อพูดผิดจะไปเชื่อมต่อกับ logarithm ฮะ exponential คือเลข ยกกำลัง ที่ฐานเป็น a แล้วยกกำลังเป็น x ถูกไหม แล้วมีเงื่อนไขว่า a ต้องไม่เท่ากันหนึ่งถูกไหม จำได้ไหมแล้วก็มี เอ่อ a มากกว่าศูนย์ด้วย อืม มันก็เลยจะมีสองช่วงช่วงที่เป็นเศษส่วนเป็นฟังก์ชันลด กับช่วงที่เป็นตัวเลขหรือว่าตัวที่เศษมากกว่าส่วนเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ถูกไหมนี่คือ expo หลักการของ expo ต้องดูฐานเป็นหลัก ถูกไหมฮะเวลาแก้สมการอะไรเงี้ยต้องดูฐานเป็นหลักดูฐานเป็นหลักดูฐานเป็นหลัก นะครับ พอเป็นลอการิทึม มันจะเป็น log แล้วมีฐานฮะ <laughs> เป็นอย่างนี้ครับ อันนี้เราเรียกว่า log ฐานสอง log ฐานสองก็มาจาก สองยกกำลัง x อะครับ อะไรอย่างเงี้ยมันคือ inverse function แต่พี่อธิบายเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวให้ไปเรียนเพราะว่าตอน logarithm จะมีพูดถึงนิยาม ตามสไตล์เขาเลยนิยามว่ามันคืออะไรมันคือ logarithm มันคือ inverse ของ exponential นะฮะ มีเงื่อนไขอะไรบ้างเพราะว่า exponential เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง ถูกปะในช่วงฟังก์ชันลดในช่วงฟังก์ชันเพิ่มอะไรของเขาเงี้ย จะไปนิยามไปเป็น logarithm พอเรียนนิยามเสร็จปุ๊บ เขาจะคุยกับเราเรื่องคุณสมบัติ ซึ่งไอ้สมบัติของ logarithm เนี่ยมันทำให้ช่วยแก้โจทย์แบบพวกนี้ครับ แบบพวกนี้ฮะที่วุ่นวายนะฮะแบบพวกที่วุ่นวาย ที่มันไม่สามารถจับฐาน ให้เท่ากันได้ครับ ได้ง่ายๆอ่ะจัดไม่ได้ จะต้องเปลี่ยนให้เป็นล็อกการิทึม แล้วใช้สมบัติของล็อกครับซึ่งมีสมบัติเป็นสิบข้อประมาณสิบข้อ นะไอ้สมบัติหลายๆข้อเนี้ยสามารถที่จะแบบ เอามาใช้ยำรวมกันแล้วทำให้มันแก้โจทย์ได้ครับ นี่คือวิธีการเรียนนะ บทเนี้ยเป็นอย่างนี้ เพราะนั้นบทนี้จะมีสภาพเหมือน พิชคณิตก็คือแบบมีความเป็นพหุนาม มีความเป็นเลขยกกำลัง มีความเป็นแบบว่าต้องปั้นเลขแบบเมื่อกี้ที่เราปั้นไปปั้นมาเอานี่เข้าไปคูณเอานั่นเข้าไปคูณมีความว่าจะต้องใช้สมบัติ สมบัติข้อหนึ่งว่ายังไงสมบัติเลขฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังเท่ากัน ลอการิทึมก็มีสมบัติของเขานะฮะ มีความที่ เอ่ออาจจะต้องพิสูจน์อะไรบางอย่างแต่ว่าพิสูจน์น่าน่าจะไม่ไม่ค่อยเยอะส่วนใหญ่จะใช้สมบัติ บทนี้ไม่ไม่ไม่ต้องอาศัยความเข้าใจมากนะ เพราะว่าตรงนิยามก็เข้าใจไม่ได้ง่ายยากพอสมควรแต่อาศัยทักษะ อยากให้เราลงมือทำทุกข้อ ทุกข้อเลยคือตำราโรงเรียนเนี้ยดียังไงก็ก็ยืนยันว่าตำราดีนะครับ เพราะนั้นเราลงมือทำทุกข้อ เขามีโจทย์เราทำเขามีโจทย์เราทำ เขาเฉลยเราดูเราดูไม่เข้าใจกลับมาคุยกันกลับมาคุยกัน นะครับ โอเคไหม ข้อไหนที่ทำไม่ได้พี่ก็ไปเปิดหาทำเปิด Google Form หรือทำไม่ได้ก็พี่ก็จะบอกน้องว่าย้อนกลับไปถามครูให้หน่อย <laughs> โจทย์ผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าทำยังไงอย่างเงี้ยเอาชีตเก่ามาเปิดดูซิอะไรเงี้ยนะครับโอเคไหม เพราะมันคือทักษะ มากกว่าความเข้าใจบทนี้นะเฉพาะบทนี้นะ โอเค ตามนั้นนี่คือวิธีเรียนนะ